ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผม BT Panic สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม BT Panic วันนี้เรามาเปิดแบบเสียงดังเสียงดังหน่อยเพื่อแบบ entertain ตัวเองหน่อย <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกมไดโนเสาร์หรรษาเพื่อนพ้องพามหาปลัย กูตั้งมั่วหมดอะวันนี้เรามาทำอะไรกับเกมนี้จริงๆไม่ใช่มันก็ไม่มันมันเรียกว่าเกมได้หรอน่าจะเรียกได้แหละมันก็ฆ่าเวลาได้เออวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมา ทำอะไรเดีย วันนี้เราจะมาเล่นเกมแบบสนุกสนุกขำๆกันก็แล้วกันนะ ไปกันเลยทุกคนเราไปเล่นเกมแบบสนุกสนุกสนานกันเลยดีกว่าไม่ซีเรียสไม่เครียดเดี๋ยวมึงรู้เลยมามาเส้นมาเล่นกันเลยดีกว่าเมื่อกี้พูดเมื่อกี้พูดว่ามาเส้น ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยเกมไดโนเสาร์เนี่ยคิดถึงจัง พูดไปงั้นแหละกูไม่ได้คิดถึงมึงเลยกูไม่ได้อยากจะเล่นเลยด้วยซ้ำแต่มันไม่มีอะไรเล่นแล้วไงล่ะฉันเลยกลับมาแล้วนี่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ย แตก Come on ไม่เอานะ เฮ้ยเสียงสูงเลยเสียงสูงที่หายเลย อย่า panic ดิวะมึงมีทักษะ Cookie Run เลยนะเว้ยแค่เกมไดโนเสาร์มึงต้องเอาชนะได้แล้วจะเอาอะไรมาวัดวะว่าเป็นตัวชนะแล้วกูชนะกับอะไรเนี่ยพูดไปเรื่อยเราจะเล่นเรื่อยๆจริงๆไม่เรื่อยหรอกหัวร้อนค่อยค่อยเลิกหัวร้อนค่อยเลิกมาดูกันว่าเราจะเอ้ยมาดูกันว่าผมจะทำคะแนนได้ ถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าเอาละเราจะเอาคะแนน หนึ่งพัน เป็นตัวตั้ง เอาคะแนน หนึ่งพัน เป็นเป้าหมายของเราว่าจะทำได้หรือไม่หรือไม่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยแล้ววะ ทำได้ กูกูโคตรชอบเลยเกมเนี้ยชอบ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 มากเลยเก้าร้อยแล้วฮะ หนึ่งพันต่อไป สองพัน มาดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ผมชอบเกมนี้ เอาจริงๆผมไม่ได้เกลียดเกมนี้เลยไม่ได้เกลียดเลยสักนิดผมชอบเกมนี้สุดๆเวลาว่างๆก็จะมาเล่น พันเจ็ด พันแปดร้อยไปแล้วพี่น้องพันเก้ามา สองพันไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไป สามพัน ตอนแรกว่าจะมาเล่นสนุกสนุกตอนนี้เริ่มจริงจัง จริงจังโอ้ยเอาวะเอาวะ สามพัน จะทำได้หรือไม่ สามพัน สามพัน แล้วต่อไป สี่พัน สามพันสาม สามพันสี่ สามพันห้า สามพันหกแล้วเฮ้ยสามพันเก้า สามพันเก้า สี่พัน สี่พันแล้วเสียงหายต่อไปห้าพัน ต่อไปห้าพันทุกคน สี่พันห้าเว้ย สี่พันแปด ห้าพันเฮ้ยต่อไปหกพัน หกพัน เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกล้องแบตหมดไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแล้วอืมกล้องแบตหมดทุกคนผมขอโทษกล้องแบตหมดเชี่ยเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงมึงไม่ได้ชาร์จแบตกล้องโทรศัพท์อีกแล้วเชี่ยเอ้ยกูลืมชาร์จแบตกล้องโทรศัพท์แม่งโอ้ fail ว่ะ fail เลย หกพัน หกพันแล้วทุกคนต่อไป เจ็ดพัน ต่อไป เจ็ดพัน เชี่ยแต่แม่งเชี่ยเอ้ยกูรู้สึกผิดเลยอ่ะโอ้รู้สึกผิดอ่ะ หยุดไม่ได้ด้วยตอนนี้มันหยุดไม่ได้ถ้าหยุดก็ต้องเริ่มใหม่อย่างเดียวเย้ยกล้องแบตหมดไอ้สัตว์เอ้ยเชี่ยทุกคนผมขอโทษจริงๆฉันขอโทษนะ ใครก็ตามที่กำลังดูอยู่จนถึงตอน จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่สามารถทำคะแนนได้ถึง เจ็ดพัน เอาล่ะทุกคนผมขออนุญาตเอ่อชาร์จแบตกล้องโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกันนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา กลับมาแล้ว จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนคะแนน เจ็ดพัน ที่ผมหวังเอาไว้ว่าจะทำไม่ได้ผมทำไม่ได้เพราะอะไรน่ะเหรอเพราะผมเสียสมาธิจากเอ่อกล้องมันแบตหมดอะผมเลยเสียสมาธิเลยอ่าแย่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 ก็เอาเป็นว่าสนุกสนุกขำๆก็แล้วกันนะถึงจะเห็นผมเริ่มซีเรียสหน่อยๆอะช่วงหลังๆ <laughs> ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แค่มุย